รีวิวไฮบริดของช่างวุฒินะครับ ใช้กับระบบไฟ 3 เฟสแยกออกมา 1 เฟส ผ่านตู้ ATS ตัวนี้นะครับ โหลดหลักๆก็จะมีพวกตู้แช่ประมาณ 6 ตู้ นะแล้วก็รอลงอีกประมาณ 3 ตู้นะครับ โหลดยืนพื้นนิ่งๆประมาณ 2,000 กว่าวัตต์ตู้แช่นะครับมี 1 2 3 4 5 แล้วก็เครื่องซักผ้าหลอดไฟแสงสว่างทั่วไป มีเครื่องสไลด์หมู ก็ตอนนี้เวลา 10 โมงกว่านะครับ ก็แผงมานะครับ 200 กว่าโวลต์ 8 แอมป์ 9 แอมป์ สภาพแดดตอนนี้ ครึ้มๆนะครับกับแผง 550 วัตต์ อนุกรม 5 แผง 2 สตริง ครับก็ตอนนี้นะครับสามารถดูได้ ผ่านแอป Blynk นะครับในการผลิตพลังงานต่างๆนะครับ ของตัวอินเวอร์เตอร์นะครับ ก็ พัฒนาต่อยอดต่อไปก็คือจะสามารถอ่านตัว PEA กับโซล่าแยกกันได้นะครับ ว่าใช้ไปเท่าไหร่